ไม่ใช่ข้อมูลจิตต่างดาวมาแบบไหนก็เชื่อหมดนะ จากข้อมูลระเบิดสงครามวัคซีน จิตต่างดาวบอกเหตุร้ายต่างๆนั้น ใครเชื่อก็ยินดีด้วย ข้อมูลจิตต่างดาวมิติสี่ จุดประสงค์เพื่อบีบให้ สามดี คนทางโลกได้เกิดความกลัว ทุกข์เยอะๆ เพื่อบีบให้เข้าสู่เส้นทางจิตวิญญาณ ผู้ที่มุ่งมิติ ห้าดี แล้ว ก็จะเข้าใจ ยินดีปรีดา กับทุกๆเหตุการณ์ ดังนั้นไม่ใช่ข้อมูลต่างดาวไหนๆ ก็เชื่อหมด หรือต้องรู้สึกโดนกระทบทั้งหมด จึงต้องใช้ปัญญาแยกแยะว่า เราควรเกี่ยวกรรม หรือมีส่วนร่วมทางคลื่นพลังงาน ทางอารมณ์แบบไหนบ้าง จิตระดับใด ก็เชื่อมโยงข้อมูลนั้นๆ เธอสามารถเลือกได้นะ จะกระโดดลงไปทุกข์กับมิติ สาม สี่ดี หรือจะสู่มิติ ห้าดี แห่งจิตพระเจ้า และเสกทุกเรื่องราว ให้วัคซีนเป็นวิตามิน สงครามกลายเป็นแดนศิวิไล ของดีงามได้เลย เธอเป็นผู้สร้าง เสก ผู้เขียนบทเองไม่ใช่หรือ I am God ขอบคุณบทความนพอัศวะ วันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันยี่สิบสี่ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณค่ะ